อ่า สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ครับอ่าพ้อกันยามแลงนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับครับ ดำนาครับพี่น้อง <laughs> ผมมีหยังหลาย อ่า ปีนี้ก็เฮ็ดนาสองสามธงนะครับนี่ธงหนึ่ง นะครับ นี่ธงหนึ่งนะครับ แล้วเป็นข้าวสีชมพูอีกธงหนึ่งนะครับอ่า อันนี้เป็นหน้าวานนะพี่น้อง หน้าวานนะครับ อ่ามีอีกธงหนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเมือง นี่ก็เป็นหน้าวานคือกันนะครับ อ่า เป็นข้าวชนิดเดียวกันกับอ่า อยู่ในกระมังวังหันนะครับเนาะ กะถอนจากนี้แหละครับ ต้นกล้าจากนี้นะครับไปลงในกระมังนะครับ ครับพี่น้องก็คือ เป็นการทดลองทำนานะครับเนาะ ในรูปแบบใหม่นะครับเป็นการทดลองว่า อ่าลองปลูกใส่ถุงดำเมืองว่า เขาสิสามารถออกฮวงได้บ่นะครับเนาะ นี่ก็เป็นการทดลองแบบใหม่แต่ผมคิดว่าก็น่าสิ <coughs> เป็นไปได้อยู่ครับ ถ้าเกิดงามสำเร็จนะครับขยายเป็นสิบไร่ยี่สิบไร่ นะครับอาจสิดีนะครับเนาะสำหรับ อ่า คนที่แบบว่าบ่มีพื้นที่แต่ว่าอยากเฮ็ดนะครับ อันนี้มันเป็นความสุขนะครับพี่น้องบ่ได้อ่ามีหยังหลายนะครับบ่ได้ว่าสิเฮ็ดขายเฮ็ด ให้ร่ำให้รวยหยังดอกนะครับ คือก็ พื้นเดิมก็คือเคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะพี่น้อง นะครับพอมาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ อยากประยุกต์นะครับเอามาใส่แบบว่า อ่า ในอดีตเจ้าของเคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็อยากเฮ็ดคือเก่านะครับ มีบ่อหอยบ่อปูบ่อปลานะครับเนาะ อาจจะสิย้อนกลับไป ในอดีตนะครับ เฮ็ดบรรยากาศที่เฮาอยู่ทุกมื้อนี่ให้มันคือ บรรยากาศในอดีตที่เฮาเคยสัมผัสนะครับเนาะ ก็ บ่มีหยังครับพี่น้องก็ถ่ายพี่น้องมือซื้อนะครับแต่ว่าบัดเขาออกฮวงนะครับสิถ่ายให้มึงอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ ข้าวนี่ก็เกือบสัปดาห์แล้วครับ นะครับ ส่วนข้าวเหนียวนี่ก็ น่าสิเป็นเดือนแล้วครับที่เป็นต้นกล้ามานะครับ แต่ว่านี่เพิ่งเอามาลงอ่าในถุงดำนะครับเพิ่งแล้วนะครับดำนาเพิ่งแล้วซื้อพี่น้อง <laughs> ครับผมเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้มึงเด้อบัดนี้ว่า สิเป็นจังไดอ่าสิงามบ่นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ